ยืนยันโอนเงิน 3000 บาท เงินเยียวยาผู้สูงอายุ ผู้พิการและเด็กแรกเกิด วันที่ 20 กรกฎาคม 63 นี้แน่นอนแล้วครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกอีกแล้วครับ ยืนยันแล้วครับ โอนเงิน 3000 บาท เงินเยียวยาผู้สูงอายุ ผู้พิการและเด็กแรกเกิด โอนเงินในวันที่ 20 กรกฎาคม 63 นี้แล้วครับ รายละเอียดเราไปดูกันเลย ข้อมูลแหล่งข่าวจากช่อง 7 HD ครับ วันที่ 20 กรกฎาคม 63 จ่ายเงินกลุ่มเปราะบาง โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือรับเงินสดทันที รวบจ่ายทีเดียว 3,000 บาทครับ ท่านผู้ชมครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง หากท่านเป็นผู้สูงอายุผู้พิการ ท่านจะได้รับเงิน 3,000 บาทในกลุ่มนี้นะครับ คือได้รับเงิน 20 กรกฎาคม 63
เงินจะไม่เข้าที่บัตรคนจนนะครับ แต่จะมาเข้าในกลุ่มนี้แทน โดยนางสาววิราวัลย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า การจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 คนละ 3,000 บาทนั้น ยืนยันจ่ายเงินวันที่ 20 กรกฎาคม 63 ครับ โดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 63 รวมเป็นเงิน 3,000 บาทต่อคน ซึ่งจะจ่ายครั้งเดียวในวันที่ 20 กรกฎาคม 63 ครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์คือกลุ่มเปราะบาง ที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้ว เด็กแรกเกิดที่ได้รับเงินอุดหนุนอยู่แล้ว ผู้พิการที่มีบัตรคนพิการอยู่แล้วครับ โดยข้อมูลจะตัดยอดเดือนพฤษภาคม 63 ครับ ทั้งนี้ท่านต้องไม่ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือในโครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการเยียวยาเกษตรกร และเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมช่วงโควิด-19 ครับ และการช่วยเหลือครั้งนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆครับ เงินจะเข้าบัญชีหรือรับเป็นเงินสดทันทีครับผม โดยช่องทางการรับเงิน 3,000 บาทวันที่ 20 กรกฎาคม 63 นี้ จะได้รับเงินตามช่องทางเดิมที่เคยได้รับครับ เช่น โอนผ่านบัญชีธนาคาร หรือรับเป็นเงินสดจากหน่วยงานที่เคยได้รับครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับการยืนยันการโอนเงิน 3,000 บาท เงินเยียวยาผู้สูงอายุ ผู้พิการและเด็กแรกเกิด วันที่ 20 กรกฎาคม 63 นี้ ยืนยันข้อมูลแล้วครับว่ามีการโอนเงินแน่นอนครับผม ซึ่งถ้าหากมีการโอนเงินแล้วอย่างไร เราจะรีบนำข่าวมาบอกนะครับ ก่อนจบคลิปกันไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะนำข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ วิธีการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ มามอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลย ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ